การต้องห่างไกลกับคนที่เรารักทั้งที่ยังรักอยู่ มันเหมือนความรู้สึกใน ย่ำยามค่ำคืนของฤดูหนาวที่แสนยาวนานนะ ทั้งเคว้งคว้างทั้งโดดเดี่ยว ทั้งเหงา ทั้ง เจ็บปวดอยู่ในหัวใจนะ ทุกๆคนกลัวการห่างไกลกับคนที่เรารักทั้งนั้น กลัววันหนึ่งเราต้องจากกับพวกเขา หรือกลัววันหนึ่งจะต้องมีคนที่เรารัก ค่อยๆทยอยหายไปจากชีวิตของเรา อาจจะเป็นพ่อแม่ อาจจะเป็นปู่ย่าตายาย เป็นคนในชีวิตของเราทุกๆคน ผู้ที่เขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรานะ เรารู้อยู่แล้วว่าไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องจากกับพวกเขาอยู่ดีนะ แต่พอถึงวันที่ต้องจากกันจริงๆ มันก็อดที่จะร้องไห้เสียใจไม่ได้เลยนะ ไม่จากกันช้าก็จากกันไว ไม่จากกันด้วยความตายก็จากกันด้วยความเป็น เราเกิดมาเพื่อที่จะพบเจอใครสักคนหนึ่งเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วจากนั้นก็เดินทางจากเขาไปตลอดกาลครับ ขอมอบให้ทุกๆผู้เป็นที่รักของทุกท่านนะครับ ที่ไม่ว่าตอนนี้เขาจะอยู่บนโลกใบนี้หรือโลกดินแดนแห่งใด เขาจะเป็นที่รักของเราเสมอนะ เขาจะอยู่ในหัวใจของเราเสมอ บางคนไม่เคยหายไปจากชีวิตของกันเลย แค่ย้ายจากข้างกายเข้าไปอยู่ในความทรงจำแค่นั้นเองนะ ขอมอบแด่ทุกๆการห่างไกล ที่อาจจะได้พบเจอกันอีก หรือไม่ได้พบเจอกันอีกแล้ว ไม่ว่าอย่างไร ขอให้คนที่เรารักทุกคนจงเดินทางปลอดภัยในโลกที่เรียกว่าความสุขครับ เก็บความรักของเราไว้ก่อน เพื่อในตอนที่คิดถึงกัน เพื่อในครั้งที่เธอนั้นอยากให้ฉันอยู่ตรงนี้ ฝากดวงดาวอยู่เป็นเพื่อนเธอ วอนลมฝนผ่านไปให้ไกล ได้โปรดจงพันเรื่องราวโหดร้ายให้ไกลตัวเธอ แล้วถ้าวันหนึ่ง ถ้าฉันหายไป จัน เอ้ยมาปลอบใจให้เธอคนดี ฤดูกาลผ่าน ให้ไกล อย่างนี้ ฝากท้องนาที นำรักของฉันให้เธอ ยินดีที่มาพบกัน ยินดีที่มีเรื่องราว ยินดีทุกครั้งทุกคราวเมื่อนึกถึง หากวันหนึ่งที่เราต้องพลาด หากถ้าฉันจากเธอแสนไกล ให้เธอจดจำเอาไว้ว่าเราเคยผูกพัน เมื่อใดเธอเหนื่อย เมื่อใจเธอถอน ฉันยินดีกอดเธอเอาไว้ ให้ผ่านพ้น เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคน ไม่ต้องกังวลเธอมีฉันหนึ่งคนยินดีรับฟัง ขอให้บทเพลงนี้นะครับทุกท่านได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารักให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านะ ผมบอกผ่านบทเพลงอยู่เสมอนะผมไม่เคยคาดหวังว่าเพลงจะได้อะไรจากใครคาดหวังแค่ว่าใครที่ผ่านมาได้ยินมันแล้วจะได้อะไรกลับไปจากเพลงนะ ผมพยายามจะบอกอยู่เสมอทุกครั้งเลยว่าตราบใดที่ยังมีโอกาสได้รักใครสักคนหนึ่งอยู่ขอให้รักกันต่อไปเถอะนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับ มันโชคดีกว่าหลายๆคนบางคนอยากอยู่กับคนที่เขารักแต่ไม่ได้อยู่บางคนต้องจากกับคนที่เขารักทั้งที่ยังรักอยู่ก็มีครับ ขอให้ท่านกุมมือของผู้ที่เป็นที่รักของเราเอาไว้ให้แน่นนะครับ มันจะมีคนสักคนหนึ่งอยู่ที่เรารู้สึกว่า เรานึกภาพไม่ออกเลยถ้าเขาหายไปจากชีวิตของเรา เราจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไงนะ และเราห่วงเขามากๆว่าถ้าเขาไปอยู่ดินแดนแห่งใหม่เขาจะเดินทางกับใครที่ไหนยังไงที่นั่นจะมีคนใจดีหรือคนที่รัก เขาได้เท่าเราหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งเรารู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเราต้องหายไปจากชีวิตเขานะ เราไม่ได้อยู่ที่ดินแดนแห่งนี้แล้วนะเราก็นึกภาพไม่ออกเลยว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปกันยังไงนะ สุดท้ายทุกคนก็ต้องจากกับคนที่เรารักอยู่ดีนะครับ อย่างน้อยการห่างไกลมันก็มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่คือมันทำให้เราได้รู้ว่าเราจะคิดถึงกันได้มากขนาดไหนนะ และขออวยพรให้ทุกท่านที่เพิ่งสูญเสียคนที่เรารักไปไม่ว่าด้วยเหตุการณ์ไหนก็ตามนะครับ พวกเขายังอยู่ในหัวใจของเราเสมอไม่เคยหายไปไหนครับ เมื่อใดเธอเหนื่อย เมื่อใจเธอถอน ฉันยินดีกอดเธอเอาไว้ ให้ผ่านพ้น เมื่อเธอเหงาเปลี่ยว และเธอไม่เหลือใครสักคนไม่ต้องกังวลเธอมีฉันหนึ่งคนยินดีรับฟัง ฉันขอให้ทุกวัน ของเธอมีความสุข ฉันขอยืนอยู่เพียงในวัน ที่โหดร้าย และถ้ามีวันหนึ่ง ที่เราต้องจากกันแสนไกล จะไม่เสียดายที่ครั้งหนึ่งเคย ได้รักคุณ ถ้ามีวันหนึ่ง ที่คุณต้องจากฉันแสนไกล จะไม่เสียดายที่ครั้งหนึ่งเคย ได้รักคุณ หรือถ้ามีวันหนึ่ง ถ้าฉันต้องจากคุณแสนไกล อย่าได้ร้องไห้ที่ครั้งหนึ่งเคย ได้รักกัน ขอบพระคุณครับ นายหญิงครับ บอกรักใครสักคนหนึ่งในเวลาที่รู้สึกว่าเขายังสามารถได้ยินมันอยู่นะครับ หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เรายังสามารถทำมันได้อยู่นะ เช่นการขอโทษใครสักคนหนึ่ง การบอกรักใครสักคนหนึ่งนะ ผมขอมอบให้นักเดินทางทุกคนนะครับ ครั้งหนึ่งผมเคยลงไปเล่นที่ใต้สุดของด้ามขวาน ผมคิดว่าผมเดินทางจากบ้าน บ้านเกิดภูมิลำเนาของผมมาไกลแสนไกลมาก จนกระทั่งผมได้เจอป้ายป้ายหนึ่งที่เขาเขียนบอกเอาไว้ว่า ต่อให้คุณจะเดินทางไปรอบโลก ถ้าคุณไม่ได้เคยเดินทางรอบตัวเองเลย เท่ากับว่าคุณอยู่ที่เดิม ผมกลับมาตีความหมายของมันอยู่จนว่านะ จนผมรู้สึกว่า มันพยายามที่จะบอกกับเรา เสมือนว่าเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่เราไม่เคยเข้าใจตัวเองเลย เข้าใจตัวเองในที่นี้ก็คือเข้าใจว่าตัวเองอยากทำอะไร มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร และจะเอายังไงต่อกับชีวิต เท่ากับว่าเราไม่มีความเข้าใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้ว เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้ไม่มีเครื่องบันทึกเสียงชนิดไหนที่มันรับเสียงได้ดีกว่าการได้ยินจากหูของเรา ภาพที่อยู่ตรงหน้าของทุกท่าน สิ่งที่สามารถบันทึกได้งดงามกว่ากล้องก็คือดวงตาของทุกท่านนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆเส้นทางของชีวิต ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันควรจะทำตั้งนานแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขและขอให้เข้าใจความหมายของการได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป จงมีชีวิตเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตครับ มีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพลากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน เหมือนความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบินเหมือนคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ ว่าในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอให้ใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปลองก็ต้องมารอวันเวลา ก็จนมารู้ซึ่งตัวเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่และแล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะย้อน กลับไปแค่ไขอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจเพราะถ้าฉันดูแบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกความฝันที่หล่นหาย หากฉันรู้ซึ่งว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอแต่เมื่อพอมันช้าไปเราก็ต่างเลือนหายและบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังเขาไม่มีอยู่แล้ว ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวันเราใจฉัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้ มีคำถามบางคำถามอยู่ในบทเพลงนี้นะว่าอยากถามกับทุกคนว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เราจะได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำสักทีเมื่อไหร่ที่จะพาตัวเองออกไปทำสิ่งที่รู้สึกว่าอยากจะทำสักทีต้องรอถึงอีกเมื่อไหร่นะครับ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้คือความจริงที่หลายคนพูดเลยนะ ในขณะที่ทุกท่านกำลังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับเชื่อไหมครับมันมีคนจำนวนไม่น้อยที่พวกเขาต่างนอนรอความตายอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งอาจจะโรงพยาบาลหรือว่าบ้านนะ ในขณะที่ทุกท่านรู้สึกว่าเบื่อชีวิตของตัวเองมากๆเลยนะ มันก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่พวกเขากำลังยื้อให้ตัวเองได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป ในขณะที่เรารู้สึกว่าเราเจอปัญหาเราท้อแท้สิ้นหวังอยากจบชีวิตของตัวเองมากเลยนะ เชื่อไหมครับมันมีคนจำนวนไม่น้อยอีกเลยครับที่พวกเขาต่างเฝ้าภาวนาให้ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นานๆเพื่อได้อยู่เคียงข้างหรือว่ารอดูความสำเร็จของเราต่อไปนะ เมื่อไหร่นะครับย้อนกลับมาคำถามเดิมว่าเมื่อไหร่เราจะฉุกคิดได้สักทีนะตอนเป็นเด็กเรามีแรงเรามีเวลาแต่เราไม่มีเงินพอโตมาทำงานเรามีเงินมีแรงแต่เราไม่มีเวลาตกมาตอนแก่ชราเรามีเวลามีเงินแต่เราไม่มีแรงครับ สิ่งเหล่านี้เราสร้างมันเป็นกำแพงให้ตัวเองอยู่เสมอสิ่งที่เราเรียกว่ากำแพงแห่งข้ออ้างนะครับสถานที่สักแห่งหนึ่งที่บางคนอยากจะไปแทบตายในเวลานี้ก็ปล่อยให้มันผ่านไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปี จนเปลี่ยนจากสถานที่ที่อยากจะไปเป็นสถานที่ที่จำเป็นจะต้องไปแค่นั้นเองครับ แม้กระทั่งใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเราเราอยากจะขอโทษเขาแทบตายอยากบอกรักเขาแทบตายก็รอนู่นรอนี่รอวันรอเวลา รอเลิกงามยามดีรอครบรอบอะไรของเราก็ไม่รู้หลายคนก็ไม่รอเราเช่นกันครับ ไม่มีพรุ่งนี้ที่แสนงดงามและไม่มีเมื่อวานที่น่าจดจำ มีแค่ตอนนี้ปัจจุบันนี้วินาทีนี้ขณะนี้เท่านั้นจงมีความสุขกับสิ่งที่เหลืออยู่นะครับจงมีความสุขกับวันเวลาที่ยังคงอยู่กับเราในตอนนี้ครับ อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปลองก็ต้องมารอวันเวลาก็จนมารู้ซึ่งตัวเรามันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกความฝันที่หล่นหาย และหากฉันรู้สึกว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอแต่เมื่อพอมันช้าไปเราก็ต่างเลือนหายและบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังไม่มีอยู่แล้ว ขออนุญาตนะครับเราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้น ผมอาจจะได้เจอทุกท่านอีกหรือเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยก็ไม่มีใครรู้นะ ทุกท่านที่มากับใครสักคนหนึ่งในวันนี้ถ้าเราได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะยังเดินทางมากับเราอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะเราไม่รู้เลย ขอให้ทุกท่านได้ลองใช้ชีวิตที่ มันกำลังดำเนินต่อไปนะครับจะผิดพลาดก็ไม่เป็นไรเราคือมนุษย์ผู้ที่เพิ่งใช้ชีวิตครั้งแรกกันทั้งนั้น มันไม่มีคู่มืออะไรบอกเรานะครับ อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจเพราะถ้ารู้แบบนี้คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ใจฉัน ที่หลุนลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจว่าผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้ และอีกไม่นาน จะลาลับก็ต้องมานับช่วงเวลาที่หล่นหาย ไม่เคยคิดถึงเส้นทางหลังความตายคิดแค่เพียงแต่เสียดายที่ผ่านมา หล่นหายระหว่างทางครับ